เรื่องวันเกิดนี่ก็เป็น เรื่องธรรมดาของชีวิตนะทุกคน มามีชีวิตอยู่ในบัดนี้ก็เริ่มในการเกิดทั้งนั้น แต่นี้เวลา สำหรับชาวพุทธเราก็ปรารภอะไรก็ตามเนี่ยก็จะทำให้ เป็นบุญเป็นกุศลทำให้เป็นเรื่องดีไปหมด อันนี้การทำให้ดีนี่สำหรับวันเกิดเราก็มองหาความหมาย โดยทั่วไปก็จะมองว่าการทำบุญวันเกิดนั้นเอาหนึ่งก็เป็นเรื่องการเริ่มต้นที่ดีเพราะวันเกิดนี่คือการเริ่มต้นของชีวิต นี่ในแต่ละรอบปีนี่ทำบุญวันเกิดก็ถือว่าเริ่มต้น ปีของอายุ ใน เวลาต่อจากนี้ไป เริ่มกันใหม่อีกก็ให้เริ่มต้นดีเริ่มต้นดีด้วยการทำบุญทำกุศล ก็เรียกว่าเป็นนิมิต ให้เกิดความสุขความเจริญ นี่ก็อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็ คือบอกว่าเกิดอ่าเกิดก็เกิดไปแล้วนี่เราจะเกิดยังไงอีกท่านก็ทางพระก็บอกว่าเกิดได้เรื่อยแหละ เพราะเวลานี้เราก็เกิดกันอยู่ตลอดเวลา ที่เรามีชีวิตอยู่ได้ เราก็เกิดตลอดเวลาถ้าเราไม่มีการเกิดตลอดเวลาเราก็อยู่ไม่ได้ นี่การเกิดเนี่ยมีทั้งรูปธรรมนามธรรม ในทางนามธรรมเนี่ยกลับเห็นง่ายในกรณีนี้ก็คือ การเกิดทางจิตใจ โยมก็จะพูดกันอยู่เสมอ ในทางที่ดีจะเกิดความสุข เกิดความสดชื่น เกิดปีติ เกิดความเบิกบานใจนะเกิดเมตตาเกิดศรัทธาเกิดทั้งนั้นเนี่ย เนี่ยที่เราเป็นอยู่กันเนี่ยเดี๋ยวก็เกิดอันโน้นนี่ก็เกิดอันนี้ก็คือเกิด กุศลหรืออกุศลในใจถ้าในทางไม่ดีก็เช่นเกิดความโกรธเนี่ยเกิดความกลัวอันนี้ไม่ดีถ้าเรียกว่าเป็นอกุศล นี้ เมื่อถึงวันเกิดก็เลยเป็นเครื่องเตือนใจสำหรับชาวพุทธเนี่ยบอกว่าให้เกิดดีๆเนี่ย เกิดดีๆเราก็เกิดกุศลในใจ เราก็มาตั้งใจทำใจให้เกิด ความสุขเกิดปีติ เกิดศรัทธาเกิดเมตตาเกิดความสดชื่นเกิดความอิ่มใจเบิกบานใจ เนี่ยถ้าเกิดอย่างนี้ได้เรื่อยแล้วต่อไปก็มีความสุขความเจริญแน่นอนเพราะนั้นวิธีดำเนินชีวิตอย่างหนึ่งก็คือเกิดให้ดีทำใจของเราเนี่ยให้มีการเกิดของกุศล และการเกิดที่ประเสริฐสุดก็คือการเกิดของกุศล พอใจเกิดกุศล จะเป็นด้านความรู้สึกที่สบายผ่องใสเอิบอิ่มเบิกบานใจก็ตาม หรือเป็นคุณธรรมความคิดที่ดีว่าจะทำโน่นทำนี่ที่เป็นการช่วยเหลือกันเอื้อเฟื้อกัน ทำสิ่งที่ดีงามทั้งหลายเนี่ย เกิดอันนี้แล้วมีผลดีเท่านั้นเลย ก็มีความหมายเป็นการเริ่มต้นที่ดีไปด้วยพอเกิดอย่างนี้แล้วต่อไปเราก็ออกสู่การกระทำการปฏิบัติให้ดีไปหมด แล้วถ้าเราเกิดจิตอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยจิตจะคุ้นเป็นนิสัย คือคนเรานี่เราอยู่ด้วยความเคยชินเป็นใหญ่เราไม่ค่อยรู้ตัวหรอก เราอยู่กันเนี่ยเราทำไปตามความเคยชิน เราจะมีปฏิกิริยาพูดกับใครจะเดินยังไงอะไรต่างๆเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเราจะตอบสนองอย่างไรเนี่ย เรามักจะทำตามความเคยชิน นี่ก่อนที่จะเกิดความเคยชินก็ต้องมีการสั่งสมคือทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยจนไม่รู้ตัว นี่ ท่านบอกว่าถ้าปล่อยไปอย่างเงี้ยก็มันจะเคยชินโดย ไม่แน่นอน หรือว่าร้ายบ้างดีบ้างเนี่ยเราก็ไม่เป็นตัวของตัวเองท่านก็เลยบอกว่าให้มี เจตนาที่ดีตั้งใจสร้างความเคยชินที่ดี ความเคยชินที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านเรียกว่าวาสนาซึ่งเป็นความหมายที่แท้เดิมไม่ใช่ความหมายในภาษาไทย วาสนาก็คือ ความเคยชิน ตั้งแต่ของจิตใจตลอดจนอาการแสดงออกที่จนกลายเป็นลักษณะประจำตัว นี่ใครมีความเคยชินอย่างไรก็เป็นวาสนาคนนั้นอย่างนั้น เช่นว่าพบเห็นอะไร ก็ คนนี้สั่งสมจิตใจชอบทางนี้ มีของเลือกสองสามอย่างคนนี้ชอบอย่างนี้ก็จะหันเข้าหาสิ่งนั้นแม้แต่ไปตลาดไป ร้านค้าเนี่ย คนหนึ่งชอบหนังสือไปที่นั่นมีร้านค้าหลายอย่างห้างอาจจะเป็นห้างสรรพสินค้า คนหนึ่ง เดินไปด้วยกันคนหนึ่งเข้าร้านหนังสืออีกคนหนึ่งเข้าร้านขาย ของเครื่องใช้ในครัวอะไรอย่างเงี้ยอีกคนหนึ่งเข้าร้านขายของฟุ่มเฟือยอะไรเนี่ยอันนี้ก็นี่แหละเรียกว่าวาสนาพาไปละ คือใครสั่งสมมายังไงก็ไปตามนั้นแล้ววาสนาตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ทำให้ ผันแปรชีวิตของเรา พระท่านมองวาสนาในความหมายอย่างนี้เนี่ยเพราะนั้นวาสนานี่แหละที่สำคัญที่ทำให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้โดยไม่รู้ตัว ท่านก็เลยบอกว่าให้เราเนี่ยมาตั้งใจ สร้าง วาสนาสร้างได้เนี่ยของคนไทยเราบอกว่า วาสนานี่ แข่งกันไม่ได้ แต่ว่าพระนี่ให้แก้ไขได้ปรับปรุงวาสนาเพราะมันอยู่ที่ตัวเราแต่ว่ายากหน่อยความเคยชินนี่แก้ยากมาก แต่ก็แก้ได้ก็ปรับปรุงได้ถ้าเราทำแล้วก็จะมีผลดีต่อชีวิต พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์นั้นเป็นผู้ที่พ้นอำนาจวาสนา พ้นนะเลยบ่อยไม่ได้ ไม่ต้องการ พระพุทธเจ้านี่เป็นผู้ที่ละกิเลสพร้อมทั้งวาสนาได้หมด ไม่อยู่ใต้อำนาจความเคยชินจะอยู่ด้วยสติปัญญา นี่เรื่องของคนสามัญก็คือพยายามแก้ไขวาสนาที่ไม่ดีแล้วก็ปรับปรุงสร้าง วาสนาให้เป็นไปในทางที่ดีก็คือนี่แหละ ในการที่เราตั้งใจทำจิตใจให้เกิดเป็นกุศลอยู่เสมอ ต่อไปจิตก็เคยชิน อย่างคนที่ เคยชินในการปรุงแต่งไม่ดีเนี่ยไปนั่งไหนเดี๋ยวก็ไปเก็บเอาอารมณ์ที่ผ่านมาที่กระทบกระทั่งทางตาทางหูจมูกลิ้น อะไรแล้วก็มาครุ่นคิดก็กระทบกระทั่งใจตัวเองไม่สบาย ทีนี้เรารู้ตัวมีสติยั้งเลย ถ้าหากว่าเกิดความคิดอะไรเริ่มไม่ดีขึ้นมาเนี่ยหยุด แล้วก็ไปนึกเอาสติเนี่ยไปจับก็คือระลึกเอาสิ่งที่ดีขึ้นมา ระลึกขึ้นมาแล้วก็ ทำจิตใจให้สบายปรุงแต่งในทางที่ดีคิดในทางที่ดีต่อไปจิตก็จะเคย พอไปนั่งไหนอยู่เงียบๆจิตก็จะสบายนึกถึงเรื่องที่ดีๆมีความสุข อันนี้คนเราเนี่ยสร้างความสุขได้ สร้างวาสนาให้กับตัวเองได้สร้างวิถีชีวิตได้ก็ด้วยการกระทำอย่างเงี้ย ก็การที่ให้เกิดบ่อยๆในสิ่งที่ดีงาม ฉะนั้นการเกิดนี่ก็เป็นนิมิตมีความหมายว่าให้ชาวพุทธเนี่ย ได้คติได้ประโยชน์จากวันเกิดถ้าญาติโยม นำวิธีปฏิบัติ ทางพระไปใช้จริงๆเนี่ยวันเกิดจะมีประโยชน์แน่นอน จะเป็นบุญเป็นกุศลทำให้เกิดความเจริญงอกงามอย่างน้อยก็เตือนตัวเองว่า เราให้เกิดแต่กุศลนะเราจะไม่ยอมเกิดอกุศลใจ จะขุ่นมัวเศร้าหมองไม่เอาเท่านั้น เพราะนั้นจึงมีหลักที่แสดงพัฒนาการของจิตใจว่าหนึ่งให้มีปราโมทย์ ความร่าเริงเบิกบานใจ สองมีปิติความอิ่มใจสามมีปัสสัทธิความสงบเย็นผ่อนคลายกายใจ สี่ก็มีสุขนะ ความคล่องโปร่งใจ แล้วก็สมาธิความมีใจแน่วแน่สงบมั่นคงไม่หวั่นไหวไม่ถูกอารมณ์ต่างๆมารบกวน เนี่ยถ้าทำได้แล้วก็ ก็จะเป็นจิตใจที่เจริญงอกงามในธรรม สภาวะจิตห้าประการเนี่ยโยมจำไว้เลยเป็นประจำพระพุทธเจ้าจะตรัสบ่อย ว่าเวลาปฏิบัติธรรมถูกต้องแล้วเนี่ย พิสูจน์ได้อย่างหนึ่งคือเกิดสภาพจิตห้าประการถ้าใครไม่เกิดแสดงว่าการปฏิบัติยังไม่ก้าวหน้า มีหนึ่งปราโมทย์ สองปีติสามปัสสัทธิ สี่สุขห้าสมาธิ พอห้าตัวนี้มาแล้วทีนี้ปัญญาจะผ่องใสแล้วจะคิดจะอะไรก็จะเดินหน้าไปในการปฏิบัติธรรมก้าวไปสู่โพธิญาณก็จะเดินหน้าไปได้ด้วยดี ฉะนั้นก็ วันเกิดก็ให้ได้นี่แหละอย่างน้อยได้ห้าประการนี้ก็คุ้มเลยเนี่ย จะชีวิตเจริญงอกงามมีความสุขแน่นอน นี่ความเกิดนี่พูดได้หลายอย่างหลายแง่เลยมีความหมายเยอะแยะเลย ความเกิดนี่ความหมายอย่างหนึ่งก็คือเป็นจุดต่อเชื่อม ไม่ใช่ว่าเกิดนี่เริ่มต้นใหม่ไม่มีอะไรนะที่เหลือเราเกิดเนี่ย เป็นจุดเชื่อมต่อและถ้าใช้เป็นจุดเชื่อมต่อจะทำให้เราได้ประโยชน์มากมาย หนึ่งเชื่อมต่ออะไรความเกิดนี่เป็นตัวเชื่อมต่อตัวเรา ผู้เกิดกับท่านผู้ให้กำเนิดนะ ดังนั้นทันทีที่ใครคนหนึ่งเกิดเนี่ยอีกคนหนึ่งเกิดด้วย คือพอลูกเกิดก็เกิดพ่อแม่ด้วยนะฮะ คนหนึ่งยังไม่ทันเป็นพ่อแม่พอมีลูกเกิดปั๊บตัวเองก็เกิดเป็นพ่อแม่ทันที ดังนั้นวันเกิดของตัวเองเนี่ยเป็นวันเกิดของคุณพ่อคุณแม่ด้วย นั้นวันเกิดเนี่ยในแง่หนึ่งก็เป็นวันที่ระลึกถึงบิดามารดา นะ ก็จะเป็นตัวเชื่อมให้เราเนี่ยมีความผูกพัน กับท่านผู้ให้กำเนิดคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็จะมีความสุขร่วมกันอย่างลูกเนี่ยพอถึงวันเกิดก็นึกถึงท่านผู้ให้กำเนิดก็คือคุณพ่อคุณแม่ เราก็มามีความสุขร่วมกันและโยงจากพ่อแม่ก็โยงไปหาคนอื่นอีกที่เกี่ยวข้องพี่น้องปู่ย่าตายายอะไรต่ออะไรเนี่ยสัมพันธ์กันไปหมดเลย ได้ผลอันหนึ่งหนึ่งขึ้นมานี่ความเกิดนี่เป็นตัวต่อแล้วก็เชื่อมนะ อันที่หนึ่งทีนี้สองก็ตัวเกิดนี่เชื่อมอะไรเชื่อมไปถึงพื้นฐานของเราเช่น เราเกิดเป็นคนไทยเนี่ย ชีวิตของเราที่เป็นพื้นเดิม นะ รากฐานของเราก็คือวัฒนธรรมไทย เราเกิดมาท่ามกลางอันเนี้ยวัฒนธรรมไทยก็หล่อหลอมชีวิตของเรา เราก็ต้องรู้จักเอาประโยชน์จากวัฒนธรรมไทย สองต่อไปจากนั้นเราก็ก้าวไปข้างหน้าเราอาจจะพบวัฒนธรรมภายนอกความเจริญอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเราใช้ประโยชน์เป็นเราก็ต้องได้ทั้งสองหนึ่งเรามีพื้นฐานของเราที่มั่นคง ให้การเกิดนี่เป็นตัวที่เราเนี่ยยึดหลักฐานของเราไว้ได้ด้วยรากฐานทางวัฒนธรรมของเรามีไว้เราไม่ละทิ้งได้ส่วนที่ดีเอามาทำตัวให้เป็นพื้นฐานที่มั่นคง สองสิ่งใหม่ๆเราก้าวไปรับก้าวไปทำ ก้าวไปสร้างสรรค์ ถ้าเราได้ทั้งสองด้านเนี่ยเราก็มีความเจริญงอกงามพื้นฐานก็ดีแล้วสามารถก้าวไปข้างหน้าด้วย อันนี้ก็หมายความว่าไม่ให้ขาดทั้ง ทั้งสองด้านทั้งด้านพื้นฐานเดิมรากฐานเก่าแล้วก็ทั้งด้าน ใหม่ที่จะก้าวไปข้างหน้าคนที่จะเจริญงอกงามเนี่ยได้ทั้งสองด้านนี้จะมีความสมบูรณ์ นี่ก็สาม ก็ความเกิดก็เป็นตัวเชื่อมต่ออะไร เชื่อมต่ออะไรก็คือคนเราเกิดมานี่ ตัวแท้ๆเนี่ยยังไม่มีอะไรก็เป็นชีวิตชีวิตนี้เป็นธรรมชาติ แล้วชีวิตของเราเนี่ยก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเกิดจากธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาติเนื้อตัวชีวิตของเราเนี่ยเป็นธรรมชาติ พอเราเกิดมาแล้วนี่ มันเริ่มมีฐานะใหม่ก็คือสถานะในสังคมเป็นบุคคล เราก็จะเป็นบุคคลในสังคมเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่เป็นพี่ของคนนั้นเป็นน้องของคนนี้ แล้วก็ก้าวไปในสังคมมีฐานะต่างๆเนี่ยบางทีเราก้าวไปในฐานะที่สองจนลืมเลย ลืมอันที่หนึ่งคือความเป็นชีวิตที่เป็นธรรมชาติเรานึกถึงแต่ความเป็นบุคคล ที่ไปเที่ยวมีบทบาทนั่นนี่นั่นนี่เนี่ยก็ลืมไป อันนี้ทางพระท่านเตือนเสมอว่าอย่าลืมสถานะเดิมแท้ที่เป็นพื้นฐานของเราชีวิตที่เป็นธรรมชาติ คนใดที่ได้ทั้งสองด้านคนนั้นจึงมีชีวิตที่เจริญงอกงามสมบูรณ์ นี่คนเรามักจะลืมก็ได้แค่ด้านบุคคล ก็ไปนึกถึงแต่ด้านการอยู่ร่วมสังคมการไปมีฐานะอย่างนั้นอย่างนี้ลืมชีวิตที่เป็นพื้นฐาน อย่างที่ว่าแม้แต่กินอาหารเนี่ยถ้าเราลืมพื้นฐานด้านชีวิตซะแล้วเราก็พลาด ถ้าเราไปนึกถึงในแง่เป็นบุคคลในสังคมเนี่ย เรารับประทานอาหารเราก็นึกไปในแง่ว่าเรามีฐานะอะไรควรจะกินอะไรให้สมฐานะดีไม่ดีก็ไปตามค่านิยมไปโก้ไปเก๋เป็นต้น ทีนี้ถ้าเรานึกถึงในแง่ชีวิตเนี่ยอ๋อการกินอาหารนี่ก็คือเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงมีสุขภาพดีชีวิตดำเนินไปได้ให้สุขภาพดีนะอย่ากินให้เป็นโทษต่อร่างกายอาหารแค่ไหนพอดีกับความต้องการของร่างกายอาหารประเภทไหนมีคุณภาพเป็นประโยชน์กับชีวิตเราก็กินอย่างนั้น นี่ถ้าเราไม่ลืมพื้นฐานในด้านชีวิตที่เป็นธรรมชาติเนี่ยเรารักษาตัวแกนของชีวิตไปได้เลย นี้ส่วนที่เหลือนั้นความเป็นบุคคลนี่จะเป็นตัวประกอบแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเรามักจะเอาความเป็นบุคคลเนี่ยมันเป็นตัวหลักจนกระทั่งลืม ความเป็นชีวิตไปด้านธรรมชาติก็สูญเสียเพราะฉะนั้นก็ทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ไม่สมบูรณ์ ก็เลยวันเกิดเนี่ยเป็นตัวเตือนเพราะเป็นตัวเชื่อมว่าอ๋อโดยเนื้อแท้ฐานของเราชีวิตเราเป็นธรรมชาตินะ อย่าลืมส่วนที่เป็นธรรมชาติด้านนี้ แล้วก็ด้านที่เป็นบุคคลเราก็ทำให้ดีให้ได้ผลให้สองด้านเนี่ย มาประสานกลมกลืนกันทั้งด้านชีวิตที่เป็นธรรมชาติและด้านที่เป็นบุคคลที่อยู่ในสังคม ถ้าอย่างนี้แล้วก็ชีวิตก็สมบูรณ์ ไปเท่าไรเท่าไรก็อย่าลืมอันนี้นี่ก็ อันหนึ่งทีนี้ อีกอันหนึ่งพอถึงเรื่องของการมองตัวเองให้ถึงธรรมชาติที่เป็นชีวิตแล้วเนี่ย เราก็จะได้กำไรก็คือว่าหลักพระศาสนาก็จะมาเสริมให้เราเนี่ยพัฒนาตัวชีวิตที่แท้ ไม่ได้พัฒนาแต่สิ่งภายนอกอย่างเดียวบางทีเราลืมไปเราก็ไปแสวงหาอะไรต่ออะไรที่เป็นของภายนอก ที่พระท่านบอกว่าเป็นของนอกกายเนี่ย แล้วก็ลืมไปแล้วก็พลุงพลังเสร็จแล้วสิ่งเหล่านี้ก็กลับมาก่อทุกข์กับตนเอง นี่แต่ด้านชีวิตที่แท้จริงเนี่ยเรา พอเราไม่ลืมแล้วพระพุทธศาสนาก็เข้ามาได้ท่านก็จะบอกเออให้พัฒนาชีวิตของเราไปนะ ชีวิตของเราที่มีด้านการแสดงออกสัมพันธ์กับโลกภายนอก ลึกเข้าไปก็ด้านจิตใจ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือปัญญาความรู้เท่าทันชีวิตนี้รู้เท่าทันโลก อะไรต่างๆเหล่านี้ต้องมีก็ตอนนี้ก็คือเข้ามาสู่ศีลสมาธิปัญญา ก็เราก็พัฒนาชีวิตของเราชีวิตเกิดมาแล้วนี่ ให้เข้าถึงสิ่งที่ดีของชีวิตไม่ใช่ดีแต่ภายนอกอย่างเดียว ความเจริญงอกงามจนกระทั่งจะเป็นพระอรหันต์อะไรต่างๆได้ก็ตรงนี้แหละก็คือพัฒนาชีวิตของเราที่เป็นของตัวตัวเองเกิดมาแล้วชาติหนึ่งให้ได้สิ่งที่ ดีที่สุดให้เจริญในศีลสมาธิปัญญาขึ้นไปจนกระทั่งได้บรรลุวิมุตติสันติวิสุทธิที่แท้จริงจนถึงนิพพาน อันนี้ก็เป็นเรื่องยืดยาวแล้วแต่ว่าเป็นแง่หนึ่งของการที่ว่า จะได้คติจากเรื่องของวันเกิดเรารวมแล้วก็คือเรื่องวันเกิดนี่ก็ ถ้ามองให้ดีก็มีคติเตือนใจให้ได้ความหมายมากมายหลายอย่าง แต่ว่าสาระสำคัญก็เป็นจุดเชื่อมต่อที่ว่าพอเชื่อมต่อแล้วเราให้ได้ทั้งสองด้านอย่าให้ขาดสักด้านหนึ่งไม่ใช่ว่าพอเชื่อมต่อแล้วก้าวไปสู่จุดใหม่เลยเลยไปเลยลืมเตลิดหลงเก่า ถ้าได้อย่างนี้ก็เป็นความสมบูรณ์ของชีวิตที่ครบถ้วน วันนี้อาตมาภาพก็เลย พูดถึงนัยยะต่างๆของความหมายของการเกิด โดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย เรา มีเรื่องของภายนอกที่กระทบกระทั่งมาก ถ้าใครตั้งหลักเนี่ย ทำชีวิตของตัวเองโดยเฉพาะภายในด้านจิตใจปัญญาไม่ได้ดีแล้วเนี่ยจะหวั่นไหวและกระทบกระเทือนมาก นั้นตอนนี้ เราจะยิ่งต้องมีความไม่ประมาทแล้วก็มา ทำตัวของเราเองเนี่ย ทั้งทางจิตใจและทางรู้เท่าทันทางปัญญานะให้พร้อมให้เข้มแข็ง ในโลกต่อไปนี้ที่มันมีเรื่องราวอะไรต่างๆเกิดมากเนี่ย คนที่จะอยู่ได้ก็ต้องมีความเข้มแข็งนะ อันนี้เด็กสมัยปัจจุบันนี้ในสังคมไทยเนี่ยธรรมภาพว่า ชักจะเลี้ยงดูไปในทางที่ทำให้อ่อนแอ แต่คนที่อ่อนแอก็จะมีความสุขแบบคนอ่อนแอ ความสุขของคนอ่อนแอนั้นเปราะบางแตกสลายง่าย แล้วก็ความสุขนั้นเปลี่ยนเป็นทุกข์ได้ง่าย ไม่ยั่งยืนมั่นคง นี้คนที่เข้มแข็งนั้นจะมีความสุขที่เข้มแข็งด้วย ความสุขที่เข้มแข็งก็มั่นคง แล้วก็จะ ยากที่จะเปลี่ยนแปลง ปรามความสุขนั้นก็ไม่เปลี่ยนเป็นความทุกข์ไปได้ง่ายๆนะแถมยังเจอทุกข์น้อยๆก็ไม่ ไม่หวั่นไม่กลัวนะ ก็เป็นคนที่ทุกข์ได้ยากแต่เป็นคนที่สุขได้ง่าย นั้นคนที่อยู่ในโลกต่อไปเนี่ยต้องพัฒนาให้ดี นะ ต้องเป็นคนที่สุขได้ง่ายทุกข์ได้ยากนะ ถ้าพัฒนาไม่เป็นหรือไม่พัฒนาก็จะเป็นคนที่สุขได้ยากแต่ทุกข์ได้ง่ายนะเวลานี้เด็กปัจจุบันเนี่ย เราพยายามจะให้เขามีความสุขแต่ว่าเราไม่พัฒนาไม่เลี้ยงดูให้ดีเนี่ย จะกลายเป็นคนที่สุขได้ยากทุกข์ได้ง่ายนะเดี๋ยวนี้ ปรากฏว่าจะเป็นอย่างนี้แล้วนะนะทั้งๆที่มีอุปกรณ์บำรุงบำเรอให้ความสุขมากมายแต่เด็กยิ่งเป็นคนทุกข์ได้ง่ายสุขได้ยาก ถ้าอย่างนี้ก็ ถึงจะมีอุปกรณ์บำรุงบำเรอเทคโนโลยีเจริญเท่าไหร่ก็ไม่ไหวนะไม่แก้ทุกข์ นั่นต้องพัฒนาข้างในให้เป็นคนที่มีความสุขของคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่สุขได้ง่ายทุกข์ได้ยากแม้แต่ทุกท่านทุกคนก็เช่นเดียวกันบทพิสูจน์ตัวเองอย่างหนึ่งก็คือเราเกิดมานานแล้วเนี่ย เราสุขได้ง่ายขึ้น หรือไม่ ถ้าเรากลายเป็นคนที่สุขได้ยากขึ้นทุกข์ง่ายขึ้นแล้วก็แสดงว่า เรานี่เห็นจะเดินไม่ค่อยถูกทางนะเพราะฉะนั้นต้องตรวจตราดูตัวเองเนี่ยอยู่นานๆก็สุขได้ง่ายทุกข์ได้ยาก ตอนเกิดใหม่ๆเป็นเด็กนี่สุขได้ง่าย เจออะไรต่ออะไรนิดหนึ่งก็หัวเราะแหละนะพอโตขึ้นชักสุขได้ยากขึ้นแหละนะ แต่เพราะฉะนั้นต้องระวังท่านจึงให้ไม่ประมาทก็พัฒนาตัวเราไปนี่แหละอันนี้ก็เข้ามาสู่หลักที่ว่าการเกิดก็จะเตือนใจเรา ให้ได้ทั้งสองด้าน ก้าวไปข้างนอกแล้วอย่าลืมข้างในข้างในตัวเองต้องพัฒนาให้ทัน สร้างความเข้มแข็งที่จะอยู่กับภาวะภายนอกได้อย่างดีที่สุด ความเข้มแข็งพัฒนาภายในพัฒนาจิตใจพัฒนาปัญญาด้วยในที่สุดก็ข้างนอกมาเท่าไหร่มีแต่ได้ส่วนที่ดีก็เป็นประโยชน์ยิ่งมีความสุข ก็เป็นอันว่าวันเกิดนี้ก็มีความหมายที่ดีงามแล้วก็ มาเป็นคติ แก่ตัวเราโดยเฉพาะท่านเจ้าของวันเกิดที่จะได้ประโยชน์มากมายหลายประการ ตอนนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนา คุณหมอแล้วก็ คุณนงเยาว์หนูวาริสาเจ้าของวันเกิดในระยะนี้และโยมญาติมิตรทุกท่าน ที่จะเดินทางเข้าไปในปีใหม่ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ร่วมกันทุกท่านเนี่ยก็ขอให้ทุกท่าน มีพลังกายพลังใจพลังปัญญาพลังความสามัคคีที่เข้มแข็ง พร้อมที่จะเดินก้าวหน้าไป ได้ประสบความสำเร็จและความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปให้ปีใหม่นี้เป็นมงคลที่แท้จริง มงคลสมกับความหมายที่ว่าสิ่งที่นำมาซึ่งความสุขความเจริญ ก็ขอให้ปีใหม่ที่เป็นมงคลนั้นนำความสุขความเจริญมาให้กโยมญาติมิตรทุกท่าน รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสา ได้เดชานุภาพคุณพระรัตนตรัยพร้อมทั้งบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญ ตั้งแต่จิตใจที่ดีเกิดศรัทธาเกิดเมตตาไมตรีเป็นต้นนี้ จงนำมาซึ่งความเกิดแห่งกุศลยิ่งขึ้นไปเช่นเกิดความสุขเกิดความเอิบอิ่มใจร่าเริงเบิกบานใจเป็นต้นไป ขอทุกท่านจงพรั่งพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัย มีความสำเร็จความสุขในสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนา ให้สำเร็จประโยชน์สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป มีความงอกงาม ร่มเย็นเป็นสุขในพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยทั่วกันทุกท่านตลอดกาลทุกเมื่อตลอดปีใหม่นี้และตลอดไปเทอญ โยมมีอะไรจะคุยบ้างล่ะแต่ตอนนี้
พิมพ์ไหมครับมี
ก็เคยพูดเป็นครั้งคราว เพราะวาสนาเนี่ยคนไทยเข้าใจผิดเยอะ
เข้าใจผิดนะนึกว่า
เลยบอกวาสนานี่ก็ลอยมาจากฟ้า
คนละ คนละความหมาย
คือใช้มาจนผิดเนี่ยเลยคลาดเคลื่อน นี่ความหมายเดิมของท่านนี่ มันเป็นเรื่องที่ เอามาใช้ปรับปรุงแก้ไข เลยว่า แต่ว่าตามปกตินี่ท่านไม่ให้อยู่ด้วยความเคยชิน เพราะฉะนั้นพระ อรหันต์นี่จะละวาสนาแต่ว่า พระอรหันต์จะละวาสนาได้ไม่เท่ากัน เพราะนั้นพระอรหันต์ก็จึงมีความแตกต่าง นี่พระอรหันต์ที่สามารถมากจะละได้หมดเลย พระพุทธเจ้านี่ละได้หมด ไม่อยู่ด้วยวาสนาแล้ว
เอาขั้นคนธรรมดานี้ก็ต้องพยายามฝึกหัดสร้างวาสนา
เลยพรต้องฝึกละวาสนาที่ไม่ดีด้วย แล้วตรวจตราตัวเองด้วย ถ้าถ้าแก้วาสนาได้แล้ววาสนาที่เราเข้าใจภาษาไทยก็จะดีด้วยด้วย เพราะวาสนาตัวนี้แหละที่มันคุมชีวิตเรา <laughs> เนี่ยเรามักจะไม่มอง และชีวิตของเราก็เนี่ยตัวพื้นฐานเรื่องพอ เนี่ยคนเราลืมว่า คนเรามีสองด้านพร้อมกันเนี่ยหนึ่งชีวิตสองบุคคล เป็นในเวลาเดียวกันสองอย่าง ถ้าเราไม่ลืมนะว่าเราเป็นชีวิตด้วยเนี่ย มันจะคอยบอกเราหลายอย่างเลย แล้วเราก็ อย่างที่ว่าสมบูรณ์
ปราโมทย์แล้วก็
ปราโมทย์ปีติ ปัสสัทธิ อันที่สามปัสสัทธิตรงตรงข้ามกับความเครียดไงเลย ไม่เครียดปัสสัทธิความผ่อนคลายผ่อนคลายสบาย และสุขแล้วก็สมาธิห้าตัว โยมท่องไว้เลยให้มีในใจจนกระทั่ง มันเข้าคลองใจคือถ้าเรา นั่งคิดถึงเรื่องไม่ดีบ่อยๆเนี่ย ใจเราขุ่นมัวเศร้าหมองพอนั่งปุ๊บที่ไหนมันมาเลยมันชิน คล้ายๆว่าสร้างร่องให้มันเดินแหละ นะมันก็มาจนกระทั่งว่าความทุกข์เนี่ยครองใจเราเลยท่านเรียกว่ามีทุกข์เป็นเจ้าเรือนภาษาโบราณเขาเรียกว่างั้น มีทุกข์เป็นเจ้าเรือน เราไม่ยอมให้ทุกข์เป็นเจ้าเรือนเราก็เอาสุขเป็นเจ้าเรือนใช่ไหมเลยบอกนั่งที่ไหนก็คิดแต่เรื่องดีสบายใจเลย
ปราโมทย์กับปิตินี่แตกต่างกัน
ต่างกันนะเลยพรต่างกันเยอะ ปราโมทย์นี้เป็นความร่าเริงเบิกบานปกติเรื่อยๆปีติคือเวลา มีอะไรที่รู้สึกว่าได้ก้าวหน้าหรือสำเร็จขึ้นไป คล้ายๆว่าเหมือนกับคนทั่วไปมีปีติที่เรียกว่าจะได้อะไรก็จะปีติ
หรือว่านั่งสมาธิ
นั่นแหละได้ได้ก้าวหน้าไปรู้สึกว่าก้าวหน้าไปก็จะเกิดปีตินั่นแหละร่าเริงเบิกบานเป็นประจำทำเรื่อยๆทำจนชิน จนเป็นวาสนาเลยเลยก็ทำให้ปราโมทย์ปีติปัสสัทธิเป็นวาสนาของเรา เนี่ย ก็จะชีวิตดีงาม เลยพรเอาละขอโมทนา